สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูวิธีการจัดทำฎีกาเบิกจ่ายเงินให้แก่บุคคล หรือคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้งให้มีหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารพัสดุ และการจัดซื้อจัดจ้างกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้ไปที่เมนูระบบรายจ่ายค่ะ คลิกไปที่ระบบรายจ่าย จากนั้นให้ไปที่จัดทำฎีกา งบดำเนินงาน แล้วก็ไปที่ค่าตอบแทนค่ะ จัดทำฎีกา งบดำเนินงาน ค่าตอบแทนค่ะ จากนั้นแผนงานให้เลือกไปที่แผนงานบริหารงานทั่วไปค่ะ งานบริหารงานคลัง ประเภทรายจ่ายเลือกไปที่ค่าตอบแทน ผู้ปฏิบัติราชการอันเป็นประโยชน์แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งจะตรงกันกับข้อบัญญัติหรือเทศบัญญัติที่เราได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้นะคะ ตรงชื่อผู้รับเงินตรงนี้โดยปกติแล้วเวลาเราเบิกจ่ายค่าตอบแทนให้แก่คณะกรรมการตรวจรับพัสดุหรือคณะกรรมการกำหนดราคากลาง ตรงนี้ มันจะมีหลายท่านใช่ไหมคะ เราจะไม่สามารถกรอกชื่อของทุกท่านเข้าไปได้ ให้กรอกไปว่าโอนเข้าบัญชีตามรายชื่อนะคะ จำนวนเงินที่ขอเบิกกรอกไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกไปที่เลือกแหล่งเงินนะคะ เลือกแหล่งเงิน ประเภทแหล่งเงินเลือกไปที่เงินงบประมาณค่ะ กดค้นหา ซึ่งตรงนี้นะคะ ระบบก็จะประมวลผลโชว์มาให้ว่าตามข้อบัญญัติหรือว่าเทศบัญญัติที่เราตั้งไว้เนี่ย มันคงเหลือเงินงบประมาณไว้กี่บาทนะคะ ก็คลิกเลือกไปได้เลย แล้วก็กดตกลงไปค่ะ ตรงหักภาษีหน้าที่จ่ายนะคะ เบิกค่าตอบแทนจะไม่มีการหักภาษีหักหน้าที่จ่าย กรอกศูนย์ไปค่ะ หมายเหตุในฎีกานะคะ กรอกให้เรียบร้อยนะคะ ว่าเป็นเบิกจ่ายค่าอะไรคณะกรรมการอะไรนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างค่ะ เลือกไปที่หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิก นะคะ หัวหน้าหน่วยงานผู้เบิก ตั้งอยู่ที่แผนงานบริหารงานคลังก็จะต้องเป็นผู้อำนวยการกองคลัง เลือกครบถ้วนแล้วนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ แผนงานบริหารงานทั่วไปงานบริหารงานคลังจำนวนเงินถูกต้องครบถ้วนแล้วนะคะ กดบันทึกไปค่ะ พอกดบันทึกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ถูกต้องสามารถกดแก้ไขได้นะคะ ถ้าถูกต้องแล้วให้กดสั่งพิมพ์ไปเลยค่ะ ก็จะได้ฎีกาค่าตอบแทนบุคคลหรือคณะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้ง ตามกฎหมายการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ และการบริหารพัสดุค่ะ